สวัสดีค่ะ วันนี้มาพาเพื่อนๆทำบัตเตอร์เค้กสูตรแยกไข่นะคะ เคยปล่อยตัวนี้ไปนานแล้วแต่อยู่ๆ YouTube ก็บอกว่ามันผิดลิขสิทธิ์อยู่ๆก็แจ้งเตือนขึ้นมา ก็เลยทำใหม่ซะเลยเนาะ อันดับแรกนะคะ เนยสดนะคะ ตวงให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ไม่เอาตาชั่งไว้ข้างล่างนะคะ หลังจากตวงเนยสดเสร็จเราก็จะตีเนยให้กระจายตัวนะคะ ให้เขามีความ อ่อนตัวขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตีจนเขาละลายนะ ตีแค่ให้เขากระจายตัวสีจางลงสักหน่อยนึง แล้วเราก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ตีส่วนของน้ำตาลกับเนยให้เข้ากันดีนะคะ โอเค พยายามอย่าตี นานไปจนเขาละลายเนาะ ตามด้วยกลิ่นนะคะ ใช้เป็นกลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนมเนยครีมก็ได้ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ซึ่งจะใช้ทั้งหมด4ฟองนะ อันนี้เป็นไข่ทั้งฟองก่อน2ฟองนะคะ แล้วก็ไข่อีก2ฟอง เมย์จะใช้เป็นวิธีแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ ที่ไม่ได้แยกไข่ขาวไปเลยทั้ง4ฟอง เพราะเมย์รู้สึกว่าชามกำมังไข่แดงมันจะข้นเกิน แล้วเวลาเอาไข่ขาวตีแล้วมาผสมมิกกันอ่ะ มันจะคนเข้ากันยาก เมย์ก็เลยจะเป็นวิธีนี้ เมย์ว่ากำลังดีคนเข้ากันง่ายหน่อย ก็คือไข่แดงทั้งฟอง2ใบ และอีก2ฟองก็คือแยกนะคะ เป็นไข่ขาวกับไข่แดง พอเราใส่ไข่แบบทั้งฟอง2ใบเสร็จนะ แล้วก็ใส่ไข่แดง2ฟองลงไปนะคะ แล้วก็จะมีไข่ขาวเหลืออีก2ฟองถูกไหม เดี๋ยวเราจะไปตีทีหลัง อันนี้เมย์ใส่สีผสมอาหารเพิ่มให้มันเป็นสีชมพู ให้เข้ากับเทศกาลนิดนึงเนาะ วันปล่อยคลิปก็น่าจะเป็นช่วงวันวาเลนไทน์พอดี ในส่วนของแป้งก็เป็นแป้งเค้กยี่ห้อใดก็ได้ที่เป็นเพื่อนหาได้เนาะ โอเค ส่วนใหญ่เมย์จะใช้เป็นตัวกิเลนแดงนะ ผสมเข้าด้วยกัน ถ้ารู้สึกว่าคนยากก็ใช้ที่ตี ไฟฟ้าตีแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ต่อไปจะเป็นส่วนของไข่ขาวนะคะ ตีให้ขึ้นตั้งยอดเลย เป็นไข่ขาวกับน้ำตาลแหละ แต่ว่าลืมใส่น้ำตาลให้ดูนะ ไม่เอามาตีเลย มันก็เลยจะไม่เห็นว่ามันมีน้ำตาลอยู่ข้างล่างนะ ก็พอตีไข่ขาวจนตั้งยอดได้แล้วก็นำไข่ขาวมาผสมกับชามของไข่แดงนะคะ ค่อยๆตะล่อมเข้าด้วยกัน ตรงเนี้ยน้องเขาจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบบัตเตอร์เค้กแบบสูตรแบบ ก้ำกึ่งอ่ะ เหมือนเป็นสูตรลูกผสมระหว่างบัตเตอร์เค้กกับชิฟฟ่อน เพราะชิฟฟ่อนมันก็จะเป็นแบบเหมือนสูตรแบบแยกไข่ใช่ไหม บัตเตอร์เค้กถ้าเป็น บัตเตอร์เค้กแบบที่เห็นทั่วๆไปเลยนะ สูตรเนื้อแน่นๆหนักๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไข่ใส่ไข่ทั้งฟอง ไม่มีการแยกไข่แบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าทำแบบเนี้ย มันก็จะมีความแบบเนื้อมันจะเบาขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็จะใหญ่ มันเหมือนเป็นการเพิ่มขนาดขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยนะคะ โอเค แต่ว่าเมย์ก็จะอบรองน้ำนะ แต่ว่าเมย์ไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะ ใส่น้ำไปแค่แบบเหมือนอบเสร็จแล้วน้ำอ่ะ ก็คือ เหือดไปหมดตอนที่อบเสร็จแล้วนะ อบอยู่ที่ไฟ 160 องศาประมาณ50 นาที หรือใช้วิธีเช็คสุกเอาก็ได้นะ อันนี้เมย์ก็ทำเป็น2สีนะ ก็คือสีธรรมชาติอันหนึ่ง สีชมพูอันหนึ่งนะคะ ให้มันเข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์นิดนึงนะคะ ส่วนของ สูตรจะอยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปนะจ๊ะ ใส่พิมพ์ขนาดไหน อบไฟเท่าไร อะไรแบบเนี้ย อยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปไปดูตรงนั้นได้เลยนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย